ไปบอกเลย บอกล่วงหน้าแล้วแหละด้วย
โตโยต้าเพร์ลก็มี อีสานเลย ทางใต้เยอะ
กดไลค์หนึ่งทีครับกดไลค์หนึ่งทีครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ผมครับ
ฝึกระดับสูงเนี่ยเป็นการแก้ปัญหา ปัญหาของคนไทยมีเรามีโจทย์ให้เขาไม่ต้องวิเคราะห์ปัญหาด้วยตัวเขาเองแล้วก็เขียน
คนที่จะไปเป็นช่างเทคนิคระดับสูงเนี่ยต้องส่วนใหญ่อายุน้อย
ก็ต้อง5 ปีขึ้นไปครับเพราะว่าเรามีการอบรม 4 ระดับ ตั้งแต่ระดับ
แล้ว การศึกษาเบื้องต้น เราเข้ามาเลย เอาเลยพี่ ปั้นเลย ทุกอย่างข้างในที่มีรถไฟฟ้า
การเตรียมส่งมอบ ก็คือเพื่อตรงนี้เพื่อเน้นย้ำว่าทางสำนักงานของเราเนี่ยสามารถส่งมอบ standard ในการบริการ ได้ step ถัดไปก็คือ
ครับท่านต่อมาท่านเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ครับรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ในส่วนของส่วนราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านประสิทธิ์อินทรโชติครับ ท่านสุดท้ายนะครับตัวแทนจากกระทรวง ศึกษาธิการนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือ ครับขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกับทางท่านประธานเรียนเชิญท่านประธานมอบของที่ระลึกให้กับทางท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ก็ชื่อเล่นชื่อสองชื่อ
แสงสว่างตามบริเวณกับทุกท่านด้วยนะคะ So as your safety is our first priority concern, ladies and gentlemen, let me
ลูกค้าโตโยต้ารอบชิงชนะเลิศประจำปี 2567 ในวันนี้ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะการบริการลูกค้า
คุณสมัครปัทมสุคน รองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน คุณเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสำนักการความร่วมมือสำนักงานคณะกรรม
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพหมู่ร่วมกันอีกครั้งนะคะเรียนเชิญค่ะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณสุภกรวัฒนวราหะเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายมาลุ
ขอขอบคุณนะคะคุณดารุแซ่หลุยนะคะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมโตโยต้าที่ให้เกียรติประกาศผลการแข่งขันค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานท่านสุรภพวงศ์สศรี ขอเรียนเชิญท่านได้เกียรติถ่ายภาพหมู่อีกสักหนึ่งช็อตนะคะบริเวณด้านซ้ายมือค่ะ เอาละค่ะทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ได้รับรางวัลและผู้เข้าแข่งขันประจำปีนี้ทุกท่านด้วยค่ะ และขอขอบคุณนะคะท่าน
Director Bureau of Corporation, Mr. Carlo Pellegrini, Chairman Toyota Universal Club, dealer owners, contestants, media, and distinguished guests, Executive of Toyota Motor Asia, Thailand and Singapore, สวัสดีครับ
งานแข่งขันในครั้งนี้ นับเป็นกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นและส่งเสริมให้บุคลากร มีการพัฒนาศักยภาพ
นะคะเรียนเชิญพี่สื่อมวลชนจับภาพได้เลยค่ะ